นะฮะ แล้วก็อย่าอ้างลูกศิษย์ด้วยเพราะว่าลูกศิษย์ไม่หาผลประโยชน์
มากเลยนะ
ก็เหลือระยะทางอีกประมาณสี่ร้อยเมตรจะถึงทางเข้าวัดป่าแล้วนะฮะ
ไม่ก้มนะครับไม่ก้มครับไม่กราบครับไม่กราบครับ
อ่าอย่ากราบอย่ากราบอย่ากราบท่านนะเดี๋ยวไปชนท่านนะเป็นบาปนะหัวไม่นอกมานะครับนั่งตัวตรงๆเลย
นั่งตัวตรงครับหน้าเชิดหลังตรงเลยครับ
อะไรนะ จีวรถวายหรืออะไรมาให้ดูเฉยอ๋อ อย่าให้ท่านเคาะท่านไม่เคาะ อ่ายกประเคนด้วยนะฮะยกประเคนสองมือนะครับ
ลงให้เด็กๆเลยนะคุณยาย
อ่าประเคนสองมือเลยครับประเคนสองมือสูงๆเลย
ครับผมให้เด็กเลยครับ
อ่ายกสูงๆเลยนะฮะ
ให้เด็กเลยนะให้เด็กได้ไปดูที่บ้าน
อ้าวเจอคนท้องแล้วกู้ภัยดูหน่อยนะครับ อ้าวให้กู้ภัยฝากเอานมขนมมาแจกกันหน่อย
จากน้ำครับจากน้ำ
อ่าฝากกู้ภัยหน่อยแล้วดูหน่อย เอานมเอานมวิ่งวิ่งเอานมในในในรถมาให้หน่อยสี่ห้าแพ็คก็ผลไม้ด้วยไป อ่านี่ฮะคนท้องนะฮะ อ่ามาเลยสี่ห้าแพ็คเอามาเยอะๆคนท้องให้เยอะเลยอ่า มานี่ฮะ เจอคนท้องเราก็นำ ขนมนมน้ำนะผลไม้รากไม้มีอะไรก็มา มอบให้กับคนท้องนะครับ
สาธุสาธุครับ
อ่าหน้ากากอนามัยใส่ด้วยครับใส่หน้ากากอนามัยด้วย อ่าขอบคุณมากครับ อ่าเราก็ต้องมีการคัดกรองกันอย่างดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยเข้ามากราบไหว้ขอพร ต้องมีการใส่หน้ากากอนามัยนะครับ เพื่อเป็นการป้องกันนะฮะ เดี๋ยวหลายคนก็จะโจมตีกันซะอีกว่าแม่ไม่ใส่หน้ากากอนามัยมากราบไหว้หลวงตา ลูกศิษย์ลูกหาก็ต้องเดินนำกันนะฮะคอยดู
ตอนนี้ผมพี่
ใช่ฮะ
ตอนนี้
ครับ
อ๋อถึงแล้ว
อันนี้ก็อีกประมาณสิบห้าเมตรก็จะถึงทางเข้าวัดป่าธรรมบันดาล นะครับ
แล้วนะเรามาถึงหน้าวัดแล้วนะครับ
หินหินหน่อย <laughs> จะมีหินนิดเดียว
ไปแล้วครับไปเลยไปเลยบอกไปเลย
มานี่ฮะมานั่งกันอยู่หน้าวัดเลย นะครับ ระวังเงาเด้อระวังเงาท่านระวังเงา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 
ระวังเงาหลวงตาด้วยนะครับ
จับไว้ไม่ต้องยกนะครับจับไว้ยืดตัวตรงนะครับ ยกขึ้นมาครับ
มาพี่นันก็มานิมนต์หลวงตาบุญชื่นเข้าวัดนะฮะ
ยืดตัวตรงไว้นะครับ
อ่า
ยืดตัวตรงนะครับยกของขึ้นมา
สวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะฮะ แหมและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆขณะนี้เนี่ยเราเข้ามาในเขตของวัดป่าธรรมบันดาลแล้วนะฮะ ก็แหมจะพบถึงความร่มเย็นจริงๆต้นไผ่นี่เต็มไปหมดเลยนะฮะ
เดินเลยนะครับเดินเลยนะครับ
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทางเพจทั่วไทยนิวเอาหัวออกด้วยหนู อ่า อ่ายกสองมือเลยจ้าสองมือ อ่านมให้เด็กนะมาหลวงตาเห็นเด็กนะเอาพี่ตั้มเอานมให้หน่อยเอานมให้ด้วยนมนมกู้ภัย เอานมให้เด็กด้วยอ่า ระวังนะนะครับ
ลงมือยืดตัวตรงไว้นะครับ
อ่านี่ฮะ
ปิดจมูกด้วยครับตาปิดจมูกด้วย
อ่ายกสองมือเลยนะฮะยกประเคนของสองมือเลยจ้าไม่ต้อง บางคนก็แหมหยิบมือเดียวนะอีกมือนึงก็มาทัดหูไว้นะต้องยกประเคนสองมือนะครับ นั่นแหละฮะยกขึ้นเลยมา สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมนะฮะผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไลฟ์เพจทั่วไทยนิวนะครับนี่เราอยู่กันภายในวัดป่าธรรมบันดาล นะครับในเขตอำเภอสมเด็จแล้วสมใจจริงๆวันนี้เดินข้ามอำเภอมาเลยนะฮะ โอ้แล้วนี่พอทราบว่าหลวงตาบุญชื่นมาพักมาสักครู่นี้ผมออกจากวัดไปยังไม่มีเลย โอ้โหเดินไปไลฟ์สดแป๊บเดียวนี่มากันนะฮะนั่งกันเต็มถึงศาลาเลย ตอนนี้คือภาพบรรยากาศสดๆนะฮะผ่านทางเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่อง ถึงความศรัทธานะฮะในหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒนะฮะ
มาอย่ามาอย่ามาอย่าไปไกล
อ่าอย่าเอาปัจจัยถวายนะใครมีปัจจัยเอาออกเลยนะครับผมนี่ฮะลูกเด็กเล็กแดงนี่โอ้โหนั่งครอบครัวนี้เอ้ามีรูปหลวงตาด้วยนะแม่ ไอ้รูปนี่นะฮะก็แหมผมเห็นแล้วผมก็ชื่นใจแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะรูปนี่ไม่ใช่ของหลวงตาบุญชื่นหรือไม่ใช่ของลูกศิษย์นะ มีกลุ่มคนทำมาขายนะครับก็แหมเอามา ด้วยความศรัทธาในการมาบูชากันได้นะครับแต่ว่าต้องบอกกันก่อนเดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะลูกศิษย์ทำขายหรือเปล่าหลวงตาทำขายหรือเปล่าบอกไม่รับเงินไม่ใช่นะฮะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเลยนะฮะเป็นใครมาจากไหนก็ไม่รู้ นะฮะไปทำมาหากินกันเองนะก็ไม่ได้มีการห้ามกันนะฮะ ขายได้หมดนะฮะแต่อย่าอ้างนะครับห้ามอ้างแล้วก็ไอ้เลขยันเนี่ยไม่ต้องไปลง นะใครที่จะพิมพ์รูปปั๊มรูปของหลวงตาไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวเนี่ยนะฮะรูปอย่างเดียวก็พอแล้ว นะรูปอย่างเดียวก็มีคนซื้อแล้วไม่ต้องไปปั๊มเลขปั๊มยันนะไม่ต้องไปลงอักขระข้อความ เดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะ
ยกครับไม่ต้องยกจับเฉย
อ่า
จับไว้ครับจับไว้ จับสองมือครับจับสองมือ จับสองมือนะครับ
นะฮะโอ้โหฮะมีน้ำตาลสดนะมีเครื่องดื่มน้ำดื่ม
ยกขึ้นครับยืดตัวตรง
โอ้นี่ฮะเด็กเล็กเด็กน้อยนะฮะกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่นกันเต็มไปหมดเลย โอ้โห
เสียนะครับ ถ้าไม่เหยียบ
เอาผ้าออกเลยครับผ้าไม่เหยียบ
ยกขึ้นครับ
ยกสองมือประเคนนะฮะตัวตรงไม่ต้องก้มนะครับ
ยืดตัวตรงนะครับยกขึ้นมา ยืดตัวตรง ยกมาทั้งถุงเลยนะครับ
หกโมงครึ่งเรามาสวดมนต์กันนะคะฟังธรรมะจากหลวงตาบุญชื่นและพรุ่งนี้เช้านะคะตีห้า
ครับยืดตัวตรงไว้นะครับพนมมือยืดตัวตรงไว้
ใส่บาตรนะคะ มีโอกาสก็เรียนเชิญค่ะ สาธุขออนุโมทนาบุญค่ะ
โอ้โหนี่แล้วคนท้องนี่มารถอะไรฮะเนี่ย
คนนี้ท้องครับ
สุดท้ายคนท้อง
มารถอะไรจ๊ะ รถเก๋งโอเคค่อยยังชั่วหน่อยนะอ้าวท้องด้วย
คนนี้ท้องเจ้าค่ะ
มา
คนนี้ก็ท้อง
อ้าว เอานมเอาน้ำมาเลยกู้ภัยช่วยหน่อยเร็วมาฮะ มา
สาธุค่ะ
อันนี้ไม่ท้องนะฮะอ่านั่งกันอยู่